โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้รับพัสดุแล้ว
ใช่
เป็นถังน้ำมันของ วี อาร์ คันแรงของเรานะครับ
แกะเลย
เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน
แกะแกะแกะ
ว่าจะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นยังไง
ไม่
เด็กชอบยุ่งเหรอเด็ก
แกะแกะ นี่แกะ
แทมแทมแทม ตื่นเต้น
แชมแชมแชม
เดี๋ยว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 
แกะไม่ได้แกะไม่ได้
เดี๋ยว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 
เป็นเป็นไง
แทมแทมแทม
แทมแทม
เดี๋ยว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 มันจะเป็นรอย
แทม
เอาวางลงถังสิน้องเวถอยสิ ถอยสิลูก อืม
เว้
แทมแทมแทม
แทมแทมแทม แทมแทม
สายย่อมาแล้วครับสายย่อ
ใส่ย่อใส่ย่อ
โอ้ย เกือบ
เกือบเกือบ
อ๋อ
ว้าว อ้าว
สุดยอดเลยครับ
มันก็จะรับ
ก็ ถือว่าเนียนอยู่
เป็น
ตั้ง ตั้งให้ถ่ายอินเสิร์ต
ตั้งตั้งตั้ง
น้องวาถอย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ เอาลองถังมาใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูนะครับผม นี่ เป็นไงครับผม ถังนี้เราส่งไป ปาดย่อลงนะครับผม แล้วก็ให้เขาโป๊เก็บสีให้เลย ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ